สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
นี้ตั้งหัวข้อเรื่องว่านะคะ จะทำข้าวต้มกุ้ง
และจะมาเริ่มทำกันเลย เริ่มแรกก็มีเชฟผู้ทำทุกอย่างให้เธอแล้ว
ที่ช่วย ตกลงวันนี้ใครจะมาเป็นคนทำกันแน่ ตกลงหนูหรือว่าพ่อจ๋า
เออเอาเป็นว่าทำช่วยๆกันก็แล้วกันนะคะ
เราก็จะเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เตรียมของให้ค่ะ เตรียมทุกอย่างให้เธอเลย
ตัวหนูก็จะเป็นคนลงมือทำนะคะ เริ่มแรกให้ต้มน้ำประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ
ใส่น้ำค่ะ ตำกระเทียมพริกไทยใส่ลงไปนะคะ ใครมีรากผักชีใส่รากผักชีด้วยเอาใส่แล้ว
พูดลิ้นพันกันตกลงมันคือใส่นะคะ ไม่ใช่ชอยเสียงกาเสียงแถวบ้านก็ร้องดีดีไม่อยากปิดเสียงไม่อยากลบเสียงออก
เสียงนกเสียง ว่าลบไม่เป็น
เป็นว่าเป็นเสียงธรรมชาติบ้านๆเนาะแต่ถ้ารบกวนผู้ชมท่านใดนะคะ คอมเมนต์บอกได้นะ เดี๋ยวจะไปจับมันมาลาบกินมันกินไม่เป็นหรอกค่ะ
เล่นลาบ นะคะ
ก็ปรุงรสหลายอย่างเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรส ใส่ผงนัว หรือว่าผงแซ่บนิดหน่อยนะคะไม่ใส่ใส่อะไรไปบ้างแล้วนะลืมน้ำมันหอยค่ะ
ไปด้วยเยอะ ลืม
แต่น้ำมันหอยจะหมดแล้ว ดังนั้นก็ไม่อยากปิดแก๊สขี่รถไปซื้อค่ะ อีกอย่างเดี๋ยวรถโรงเรียนก็มารับนะคะ
ดังนั้นแล้ว
ก็ใส่น้ำมันหอยแบบเติมน้ำลงไปด้วยเลยค่ะ ใส่กุ้งแบบกุ้งสับลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอแบบมันสุกแล้วกุ้งสับก็จะลอยขึ้นสับนะคะ
ใส่กุ้งมา
เพราะว่าแม่จ๋าเคี้ยวไม่ได้เลยต้องใส่กุ้งสับนี้เลยนะคะ
ต้มแบบค่ะ
บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากรสตามใจชอบเลยค่ะ
ปรุง
ใครอยากใส่เกลือก็ใส่ ใครอยากใส่ซีอิ๊วขาวซอสอะไรก็ใส่ค่ะ
ในห้องครัว
ห้องนี้นะคะ คือใส่มั่วและใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้านะ
ได้ขวางโลก
ขวางหน้าก็จับมาใส่กันหมดอีกแล้ว
ลืม
นอกจากลืมผงนัวไม่พอเดี๋ยวนี้ลืมน้ำตาลซะแล้วว่าเดี๋ยวค่อยมาปรุงใหม่นะ
เป็น
ถ้ามันบ่แซ่บต้มไปเรื่อยๆนะคะ
นี่
ต้มแล้วก็มาดูด้วยเด้อ เดี๋ยวมันจะไหม้ต้มจนไปแบบจนแบบส่วนผสมอะไรแบบเข้ากันแล้วนะคะ
นี่นะคะ
จนน้ำเดือดปุๆๆๆเลยจ้า
เดือดมากกว่า
น้ำก็คือคนนี่แหละค่ะ เมื่อไหร่มันจะได้กินข้าวลงไปข้าวสวยแบบหุงแล้วอย่างดีเลยค่ะ
นี้ก็ใส่ข้าว ค่ะ
จนข้าวเย็นเรียบร้อยแล้วตามที่เราจะทำนะคะ
ในปริมาณตาม
ไม่ใส่เยอะเกินไปค่ะ เพราะกลัวมันจะแบบแข็งหรือว่ามันอืดนั่นแหละค่ะอยากต้มแบบเอาข้าวสารมาใส่นะคะ
ถ้าใคร
ก็ใส่ข้าวตั้งแต่ตอนต้มน้ำแรกๆเลยค่ะ ข้าวจะได้คนไปทำไปเรื่อยๆนะคะทำวนไปแบบนี้เลยจ้าคือใช้เวลาเกือบชั่วโมงนั่นน่ะ
ค่ะสุก เมนูเดียว
ขนาดเป็นคนทำเฉยๆนะคะ
ครัวห้อง
นี่นะคะ เปลี่ยนมือทำไม่ซ้ำใครค่ะ ใครอยากทำก็ทำนะคะ ไม่มีตายตัวว่าเออ วันนี้ก็เห็นแต่คนนี้ทำ พรุ่งนี้ก็เห็นแต่พรุ่งนี้ทำ เอ้ยไม่ใช่คนนี้ก็เห็นแต่คนนี้ทำ
เมื่อวานทำ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่บ้านนี้หลังนี้ไม่ว่าจะเป็นช่องใครหรือช่องใครก็ไปสิงสถิตอยู่หมดเลยจ้า
บ้านเลย
ไปอยู่ในแบบค่ะก็แขกรับเชิญอีกว่าไปอยู่ทุกช่องเลยค่ะที่อยู่กับบ้านเรานะคะทุกคนเลยค่ะ
แบบจ้า ทำอาหารกัน
ยกเว้นน้องที่มันใช้ไม่ดีดังนั้นก็ต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะ
ทัพพี
คืออันที่แล้วมันมีแบบตัวนำความร้อนนะคะ มันไม่มีตัวแบบไม่นำความร้อนดังนั้นก็เลยไปเปลี่ยนใหม่ค่ะ มันจะได้ไม่ต้องร้อนมือ โอ๊ยทำตั้งนานนะเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันจะใส่แบบกุ้งลงไปค่ะ
แล้วก็
กุ้งแบบเป็นตัวเพราะเราจะกินกุ้งแบบชิมนะคะ
รสตัว
คือแบบตักขึ้นมาทำไมน้ำมันใสจังมันน่าจะจืดกินลงไปคำแรกคือร้อนทำหน้างงคำที่สามก็น่าจะอร่อยบอกพ่อมาชิมนะคะ
ที่สองคือ ทีนี้
พ่อบอกว่าให้เติมข้าวลงไปอีก แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปอีก หมดแล้วทีนี้ก็จะหยอดน้ำลงไปอีกด้วยว่าเปลี่ยนทัพพีแล้วไง
อ่าได้บอก
เอาทัพพีเก่ามาใส่อีกนี้ก็ใส่ซอสลงไปด้วยนะคะ
อีกแล้ว
ไม่มีฝาเขียวก็ใส่ฝาเหลืองแทนนี่แหละ อะไรก็หม ดหมดวันนี้
พ่อก็ตักชิมไม่รู้ว่ากี่รอบแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ามันบ่แซบหรือว่ามันแซบเกินไปทำมันมือโปรเนาะยังไงมันก็ต้องแซบอยู่แล้ว
ก็ไม่รู้
อุ๊ยกัดฟันพูดก็ยังได้นะ
ค่ะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนไม่รอให้น้ำเดือดเลยทีนี้ก็ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่ซอสลงไปอีก เพราะว่ามันยังไม่นัวทีนี้แบบเออมันน่าจะอร่อยแล้วนะคะ เพราะว่าขี้เกียจปรุงแล้วไม่อร่อยก็ต้องอร่อยแล้วค่ะ
พูดเล่นอร่อยแล้วนะคะ เชื่อมือได้
มือคนพูดได้นะคะ แล้วก็คนทำด้วย
ใส่ต้นหอมรากผักชีลงไปนะคะ ไม่มีต้นหอมค่ะ อ้าวเราอยู่ข้างบ้านล่ะ
อ๋อปลูกไว้ประดับนั่นแหละไม่ต้องเอามาใช้หรอก
ใส่แค่ผักชีลงไปโรยหน้าก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อมตักกินเสิร์ฟ แต่โอ้ยบุญวาสนาบ่มี
รถมารับจอยไปโรงเรียนก่อนเด้อ